องค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรีเดินรณรงค์โค้งสุดท้ายในการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรีและนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรีบิ๊กเดย์เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีนายยุทธนาโพธิวิหคปลัดจังหวัดสระบุรีเป็นประธานการเดินรณรงค์โค้งสุดท้ายการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรีและนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรี พร้อมด้วยนางสาวกาญจนิฐาเอกแสงสีท้องถิ่นจังหวัดสระบุรีร่วมสังเกตการนางสาวนิพาประชีพฉายปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรีผู้อำนวยการในการการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรีกล่าวรายงานวัตถุประสงค์การจัดการกิจกรรมโค้งสุดท้ายการเลือกตั้งสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรีและนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรีบิ๊กเดย์เพื่อเป็นการรณรงค์เชิญชวนพี่น้องประชาชนให้ไปใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรีในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาโดยที่ประชาชนที่มีสิทธิ์เลือกตั้งจะได้มีความสนใจมากขึ้นในนับจากวันนี้เหลืออีกสามวันที่ประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทุกท่านจะได้ไปร่วมเป็นหนึ่งพลังขับเคลื่อนประชาธิปไตย เพื่อนำประเทศไปสู่การปกครองในระบอบประชาธิปไตยที่แท้จริงสำคัญคือประชาชนต้องมีส่วนร่วมทางการเมืองสร้างการตื่นตัวกระแสการรับรู้ทางการเมืองด้านการเลือกตั้งสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดและองค์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเป็นการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขกิจกรรมวันนี้ได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งจังหวัดสระบุรี และหน่วยองค์กร และสื่อมวลชนทุกภาคส่วนเป็นอย่างดีในวันนี้คณะกรรมการการเลือกตั้งประจำองค์การบริหารส่วนจังหวัดสระบุรีและผู้ตรวจการเลือกตั้งได้เฝ้าสังเกตการในการรณรงค์เพื่อเชิญชวนพี่น้องประชาชนมาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง